เมตตาจริงๆค่ะทนายโนบิน่ารักมากวันที่สิบสี่ตุลาอย่าลืมไปเชียร์ทนายโนบิด้วยนะคะ <laughs> ไม่ต้องใช่ไหมคะ ดิฉันอยากฝากเพจอยากบอกเพจอย่าหาทำว่าน้องณัฐอมรินทร์หล่อมากค่ะ แล้วก็ยังโสดอยากได้แฟนสวยๆด้วยค่ะ ค่ะ
เข้ามาสองแล้วเข้ามาสองคนแล้วยี่สิบแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยไปไหนหมดวะตอนนี้กูอยู่กับนักข่าวมึงดูดิ มึงอยากรู้อะไรนักข่าวคนนี้มึงอยากถามอะไร มึงอยากถามอะไรมึงพิมพ์บอกกูมา เฮ้ย สถานไปไหนหมดวะ สวัสดีค่ะใครขำอ๋อหนูขำเลยจ้ะ อ๋อเร็วเร็ว ไหลมา เน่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  อยู่กับน้องนัทอะไร
ณัฐวุฒิครับ
เอ็งอายเอ็งเป็นกระเทยหรือเปล่ามึงอย่าอายดิเหี้ยเออเออ
ไม่ใช่น้องณัฐณัฐวุฒิไงก็จะบอกไง
เออมึงอายเนี่ย ตอนนี้คนดูอยู่พันแปดแล้วนะ
ครับ ครับสองแล้วสองเคแล้ว
เอ่อน้องถามว่าพี่ณัฐพี่ณัฐชอบผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ
ไหนไม่มีใครถามเลย
หมอถามเอง
เอาหมอถามเองผู้หญิงผู้หญิงครับผู้หญิง
ผู้หญิงผู้ชาย
หมอโคตรปั่น
เออหมอปั่นน่ะ
เอ่อ
หมอกับแบงค์
แล้วสองคนนี้ก็ถามว่าโจรหรือนักข่าวจ๊ะ
โจรปล้นใจครับ งงงงไหมงงผมรู้
ปล้นสว่านเอาไหม ฮะอันนี้อยู่ช่องอะไร
ช่องแปดครับ
ช่องแปดอันนี้
ช่องแปดครับ
เอามาทำหาอะไรสองคนเลยช่องแปด
มาบัน
เอ๊ะคุณแนนบอกช่องแปดคุณส่งนักข่าวมันไม่ได้เรื่องเลยเอามันกลับไปด่วนหักเงินเดือนไปด้วย
เดี๋ยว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 อย่าหางานเนี่ยอย่าอย่าหางาน
นี่คนดูสี่พันห้าตัวเนี้ยตอนนี้ครับเราอยู่กันที่ที่ไหนนะคุณนัท
เอ่อสภจังหวัด เอ้ยภูธรดิภูธรเออภูธร
ภูธร
ภูธร
จังหวัดมุกดาหารครับ
มุกดาหารนะครับมาเรื่องยื่นซองประมูลเรื่องซองประมูลนะ
ใช่ เรื่องหมอปลา ประมูลอะไรไม่ไม่ใช่ประมูล
อ๋ออ๋อยื่นซองจดหมาย
เออ
อ๋อยื่นคลิปเสียงคลิปเสียง
ครับ
สู้ๆหมอปลาหมอปลาไม่ใช่นักมวยจะสู้ใครเลยจ้ะ
อืม
ใครส่งดาวมาห้าสิบดวงมึงเก็บไว้แดกเลย
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอา
ขอผมขอ
เฮ้ยมีส่งดาวห้าสิบดวงเนี่ย
ขอบคุณเขาด้วยสิเขาส่งดาวมาให้
เออ
ขอบคุณขอบคุณส่งดาว
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับน้องดาวห้าสิบดวง
เออสวัสดีค่ะเชิญเข้าใครขยันเข้ากล้องวะขยันเข้ากล้องวะหาได้มึงด่ากูกูซวยเดี๋ยวมึงเข้ากล้องอ่ะ เป็นห่วงนะคะเป็นบาสค่ะไม่ต้องห่วงเป็นบาสดิ
ทำไม ขอจอย
นี่จะเล่าให้ฟัง โทษที่พูดหยาบเพราะนิสัยหยาบโดยโดยสันดานอยู่แล้วนะ ไอ้หาลากกูเอาหลักฐานไหมเจ้าหน้าที่ตำรวจแทนที่พวกมึงจะดีใจไอ้สัตว์กลับแจ้งฟาร์มกูงงกับพวกมึงเว้ย ไอ้หา แล้วทีนี้ใครวะเขาอยากจะเอาหลักฐานให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่ะ ฮะ มึงบ้ากระมัง ห้างบ้าหรือเปล่า เออเราอยากจะรู้ว่าใครแม่งฆ่าน้องชมพู่แล้วก็มีหลักฐานอะไรที่เจ้าหน้าที่พอได้ไอ้สัตว์เสือกแจ้งความจับกูอีก บ้าหรือเปล่าวะขอดูหกพันแล้วเอาคุณฝากอะไรมั่ง
ฝากอะไรไม่มีอะไรฝากเลยก็เนี่ยติดตามข่าวคืนนี้ครับทุกตัวข่าวเนี่ยเพิ่งสัมภาษณ์หมอปลาจบ
ฝากข่าวคุณเนี่ย อ่าติดตาม อ่านัดพึ่งสัมภาษณ์หมอปลาเสร็จนะฮะ
ใช่ครับ
สัมภาษณ์ประเด็นที่ว่านี่
กี่ชั่วกี่ชั่วโมงนะเขาเขาเรียกเขาไปกี่ชั่วโมง
นี่สัมภาษณ์ประเด็นว่าขอโทษนะไม่ได้หยาบว่าหมอปลาใส่รองเท้าคู่นี้มา วันนี้หมอปลาใส่ รองเท้าตาช้างมานะครับ
แล้วถ้าอยากได้คู่ใหม่ไปไหนอ่ะ
ครับความจริงอ่ะวันนี้ผมไม่คิดจะมาที่นี่หรอกผมจะไปวัด เพราะผมจะไปเปลี่ยนรองเท้าขอโทษนะฮะที่เขามาว่าหมอปลาถือรองเท้าไม่ได้หยาบคายเลยผมจะไปวัดไปทำไมไปเปลี่ยนรองเท้าเพราะหูรองเท้าผมไม่ดีที่วัดเยอะเพราะวันนี้วันพระ เลยต้องมากกกอกก่อนเลยเลยไม่ได้เปลี่ยนรองเท้าเลยเนี่ยเซ็งเลยเนี่ยเนี่ยจะมาเปลี่ยนรองเท้าเนี่ย
เนี่ยแหละ
เห็นไหมเป็นรองเท้าจริงๆเนี่ยอันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ไม่ได้ หยาบคายนะ เนี่ยกลับเปลี่ยนเอาคู่ใหม่ไงมาที่สปอ
วัดไหนนะเมื่อกี้จะบอกจะไปวัดไหนนะ
จะไปวัดแถวนี้แหละถ้าผมเห็นผมเก็บรองเท้าดีๆนะมวยแม่งไม่ดู เนี่ยอันนั้นปราบข่าวคนนี้คุณคุณเกะ
นี่ฝากข่าวด้วยครับคืนนี้นะครับข่าวลุงพล
นี่ดิผมไลฟ์สดอยู่
นี่เดี๋ยวมีไทยรัฐอีกช่องหนึ่ง
อ่า
โอ้ยอันนี้คนดังเรียก
อันนี้คนดังนี่คนดัง
เรียกผู้ใหญ่ติเรียกผู้ใหญ่ติ
นี่นี่ คนนี้เขาคือคนดังแห่งหมู่บ้านกกตูมนะ เพราะเขาไปทำร้ายน้องไว้คนหนึ่งซึ่งเขาจะบอกว่าเขาจะไม่รับผิดชอบจำไว้ด้วยใครก็มาดูคนกกตูมคนกกตูมฟังนะ นักข่าวคนนี้น่ากลัว ลงพื้นที่ ทุกซอกทุกมุม เขาคือติไทยรัฐครับนี่คุณทักทาย เอฟ ซี ใหม่ดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาฝากติดตามข่าวด้วย
อ๋อฝากติดตามข่าวในไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ด้วยครับเรื่องเรื่องคดีน้องชมพู่นะครับ ซึ่งวันนี้หมอปลากับลุงพลก็มาที่ปจวมุกดาหาร
เออ
นำคลิปเสียงมาให้กับทางตำรวจซึ่งเป็นหลักฐาน
เออ
ว่ามีความคืบหน้าในคดีของน้องชมพู่ครับ
ไม่ถามไปเดี๋ยวคุณได้ฟังคลิปตัวเต็มแล้วคุณรู้สึกไง คุณโดนฟ้องนะคุณว่าคุณพี่พูดอะไรคุณโดนฟ้องนะ
ฟ้องรปภคอมพิวเตอร์ครับ
ตอนนี้คนดูมาอยู่ที่ยังไม่ถึงหมื่นเลยเว้ย
หมื่นแล้วมั้ง
แปดพันหก ส่งดาวมาห้าพันห้าเฮ้ยห้าร้อยห้าสิบ อีหนูส่งมาเยอะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลุงจะไล่ต่อเดี๋ยวลุงจะเอาดาวที่อีหนูส่งมาให้ลุงเนี่ยไปซื้อรองเท้าตะคู่นะ เข้าใจไหมจ๊ะ สู้สู้ค่ะ นี่เอาคุณติเอาเอาเอาต่อคุยคุณ
ครับ ครับผม ครับ
เเขาถามว่าคุณติทำไมคุณไปทำข่าวที่กกตูมบ่อยจังเลย
ก็กกตูม มีของดีครับ
อะไรของดี
มันจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้ว
นะ
ไม่ตอนนี้คุณติเขาเปิดช่อง YouTube นะฮะเปิดช่อง YouTube ฝาก เอฟ ซี ผมหน่อยเปิดเข้าไปดู
อ๋อเปิดเข้าไปที่ช่อง YouTube ติไงจะใครล่าได้ครับผมก็ไปดูสาวกกตูมก็ดูสาวกกตูมตูมจริงๆ
พูดชัดๆดิพี่
นมโตจริงๆครับเมียพี่ตินมโตมากเลยใช่ไหมนัทใช่ไหม ที่รู้เนี่ยเพราะพี่ติไม่มาเล่าให้นัทฟังว่ะ
เคยเห็นว่า เคยเห็นว่า
ไม่เคย
จริงเหรอนัทไม่นัทไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยนะไม่เคยเห็นมือนะไม่เคยเห็นเลย
เคยเคย
แล้วทำไมเหงื่อแตกเนี่ย
เคยปาดหน้าเราแตก
มันร้อนร้อนร้อนไง
หมอ
ย้ำนะครับ
หมอร้อนแล้ว
น้องนัทอมรินทร์นะฮะมีคือผมตั้งใจจากถามนัทคำแรกเลยที่เจอนัทเพิ่งเจอนัทครั้งแรกใช่ไหม
ใช่
นัทแกเป็นเกย์บอกว่า
ไม่เป็นอีอันนี้วันนี้ตอบไปสิบรอบแล้วนะหมอปลา
เฮ้ยแต่หน้าแกเป็นเกย์มากเลยว่ะ
ทำไมอ่ะ
หน้าแกใสมากเลยว่ะ
พี่ติยืมหน้าเนี่ยมัน
ขอโทษนะฮะไอ้พวกเกย์ทั้งหลายนะเกย์ทั้งหลายนะครับน่าจะเปย์มากเด็กคนนี้น่าเปย์จริงๆส่งดาวส่งดาวมาเดี๋ยวเอาเปย์เดี๋ยวบอกให้ตอนนี้คนส่งดาวให้พันสามร้อยดวงนะครับ
คือ เราอยู่ทำงานหน้าจอ เฮ้ย
มึงจะส่งให้นักหนาวะเอาไปแดกมั้งเถอะ
ก็ขอบคุณค่ารองเท้าเท่าไหร่
เกินแล้วได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้วค่ารองเท้าอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะ
ห้างเท้าอ่ะ
ก็สี่พันดาวแล้วป่ะ
นี่คนดูดูอภิธิ คุณ
อันอันนี้เป็น
คุณจะมีฝากอะไรอีกไหม
ไลฟ์เฟซใช่ก็ส่งดาวให้
เพจเพจเพจ
ฝากติดตามไทยรัฐนิวโชว์ด้วยครับผมไทยรัฐทีวีสามสองครับผม
กี่ทุ่ม
สองทุ่มเป็นต้นไปจะจะให้ดีก็เปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็นยันเที่ยงคืนของวันเปิดแช่ไม่ต้องเปลี่ยนช่องครับไทยรัฐสามสองครับผม
เอาก็
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนดูอมรินทร์
สามสองครับสามสอง
เอาเอาเอาคุณเขียนคุณเขียนเอาเอาเอาแวะกูดูบ้างอ่ะ
ต้องดูอมรินทร์ฮะต้องดูอมรินทร์
สามสอง
ทำไมต้องดูอมรินทร์
ต้องดูอมรินทร์อมรินทร์นะ
สามสอง สามสองครับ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 
เอาเอาเอาคุยก่อนเร็ว
ลึกเจาะ
สามสองครับสามสอง
ไปเข้ามาไปเข้ามา
แน่นและเข่า
สามสองครับสามสองสามสองครับสามสองครับสามสอง
สามสี่
เอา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 ช่องแปดก็มีเอาช่องแปดก็มีอ่ะ
สามสองครับสามสองครับสามสอง
ยี่สิบเจ็ดดีกว่าครับยี่สิบเจ็ดได้คน
คืนนี้นะติดตามตั้งแต่ช่องแปดเป็นต้นไปนะช่องแปดสองสิบสอง
ก็
แล้วก็สามสิบสี่นะฮะ ล้วงลึกถ้าอยากล้วงลึกก็ต้องล้วงลึกที่สาวกกตูมลึกจริงๆลึกเบลเลอร์เลย เบลเลอร์เลย
อืม อะไรเบลเลอร์เหรอครับ
แต่เข้า
นม
หมอนี่จะลงผู้ใหญ่บ้านนะ ผู้ใหญ่บ้านที่กกตูมนะเออจะลงผู้ใหญ่บ้านกกตูมนะครับ
กกตูม อ๋อ
เฮ้ย
ปีหน้าเลย
อ่าใครนะครับที่อยู่นอกพื้นที่กกตูมนะปีหน้าคุณติธนัทเขาจะลาออกจากช่องไทยรัฐทีวีมาสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ คุณภาคภูมินะคุณภาคภูมิคุณเตรียมหา ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่คนใหม่นะครับเพราะคนนี้ถ้าลงพื้นที่แล้วเจาะทุกระเบียบนิ้วเจาะทุกเม็ด เจาะทุก
งานล้วนๆครับงานล้วนๆงานล้วนๆงานล้วนๆเลยครับ
อ้าวคุณนัทอ้าวคุณชอบผู้หญิงประเภทไหนถามเขาถามมาเนี่ย
ของผม
เขาถามว่าคุณมันเลยไปแล้ว
เอา
เขาถามว่าคุณชอบผู้หญิงประเภทประเภทไหน
ไม่มีไม่มีสเปคครับเจอแล้วก็ได้หมดเลย
พันห้า
จริงเฮ้ยไม่ได้ไม่ใช่
พันห้าพันหก feel แฟน feel แฟนใช่ไหม
เอาเอาแพงกว่านั้นได้ไหมเอาแพงกว่านั้นนิดนึง
feel แฟน
ฟิวแฟนมาสองพันห้าพี่ตีก็บอกไปสิ
กว่านั้นนิดนึง
เอาเจ้า feel แฟนอ่ะสองพันห้า อย่าทำต้องถามว่าทำอะไรได้บ้าง
เหมือนเหมือนเดี๋ยวนะเหมือนผมมาอยู่ผิดที่ไงก็ไม่รู้เนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเข้ามาน่าจะด่ายูทูบเบอร์ตัวนี้ฟังไอ้พวกยูทูบเบอร์ดูนะไอ้พวกนี้หน้ายูทูบเบอร์
เอา
อย่างเงี้ย
งานเข้าอีกแล้ว
ไอ้ ไอ้แม่มันบ้าจริงว่ามันถ่ายปั๊บมันลงปุ๊บถ่ายปุ๊บลงปุ๊บแล้วไอ้พวกเฮียนั่นก็ดูจังเลยนะ ไอ้เฮียมึงบ้าชิบหายเลยว่ะ เนี่ยไอ้พวกยูทูบเบอร์เนี่ยมันตามนักข่าวไอ้หาลากพอมันถ่ายเสร็จปั๊บไอ้เฮียลงก่อนข่าวอีกอะ ไม่มีการกลั่นกรอง และคนดูแม่งบ้าผมพวกมันอีกอะดูดูมันเนี่ยดูมันเนี่ยดูเนี่ยไอ้ยูทูบเบอร์เนี่ย ไอ้เฮีย งงกับไอ้พวกยูทูบเบอร์มากเนี่ย เป็นกำลังใจให้หมอปลาคนดูหมื่นแล้วคนดูหมื่นแล้วตอนเนี้ย ดูทุกช่องที่ทำข่าวลุงพล
ถ้าดูถึงสองหมื่นเดี๋ยวหมอปลาจะเต้นเมาคีล่าสัตว์ให้ดูครับ
อ่า
เอาแล้วสองหมื่น
เออ อยากดูเมาอยากดูเมาเมาคีไหม
กดแปดรวมมารัวๆเลยครับ
นี่ดูนะฮะนี่ไอ้พวกโฉมหน้าตายูทูบเบอร์ทั้งหลายนะหน้าตาอย่างกับดูนะดูว่าแต่ละคนนะไอ้แม่ไอ้บ้าบอคอแตกคือมันถ่ายเสร็จปั๊บมันก็อัพลงลงช่องมาเลยไอ้เหี้ยคนไม่เสือกดูว่ะ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สด
คนไม่เสือกดูชิบหายเลย ไม่หมอปลาตัวดำแต่เสือกหล่อนะครับขอโทษนะที่ถึงได้เนี่ย นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่มุกดาหารแต่คืนนี้ผมกลับเพชรบุรีนะคนที่ไปหาผมพรุ่งนี้เจอผมแน่นอนที่เพชรบุรีครับเดี๋ยวกลับคืนนี้คงจะถึงประมาณหกโมงเจ็ดโมงเช้าที่เพชรบุรีครับ พิติเขาบอกว่าเขาดูสามสิบสี่เขาไม่ดูสามสิบสอง
เออกดสามสองหน่อยครับผม
เออ เออนี่เขาบอกเมื่อกี้ไปผ่านไปแล้วเนี่ยนี่เขาดูเขาดูสามสี่เนี่ย
อ๋อลดลดช่องลงมาเหลือสามสองครับผม
กดสามสี่ปุ๊บเอารีโมทไปทิ้งเลยฮะ
เออ
เออแล้วก็สติกเกอร์แปะไว้เลยครับว่าอยู่ที่สามสี่เท่านั้น
เออ
เออเขาไม่ลดช่องเขาไม่ลดแล้ว
ไม่ได้ ไม่ได้นะเดี๋ยวไม่มีรีโมทเปลี่ยนช่องไปสามสอง
ไม่ได้ไม่ได้เก็บเขาเก็บเขาทิ้งแล้วลงถังขยะ
เออ
อืม
เออ
รีโมทมีขายใหม่ครับร้อย
แค่นี้นะจ๊ะ แค่นี้นะจ๊ะคนโดไปเตรียมตัวทำหาแดกทำกับข้าวได้แล้วเดี๋ยวผมเอากลับมาแล้ว ดูหาไลฟ์สดมาบอกก็แตกไปไปทำกับข้าวเลย รักทุกคนที่เข้ามาเนี่ยรักทุกคนถ้าใครด่ากูกูไม่ด่ากลับนี่กูอารมณ์ไม่ดีไม่ดี
นี่นี่นี่หมอปลานี่นี่สามสองสามสองสองรอบแล้วนี่
มีจะบอกว่ามีแต่สามสอง สามสองห้า
ไหน
นี่นี่สามสองสองรอบแล้ว
ไอ้เหี้ยมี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 สามสองคุณคุณเรียกเรตติ้งหน่อยไม่มีแต่สามสองอ่ะ
ไม่เดี๋ยวผมพิมพ์เดี๋ยว
ไม่มีไม่มีเห็นไหมผมดูมีแต่สามสี่
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพิมพ์สามสองครับ
อ๋อคุณผิดเอง
เอาไม่ใช่
สามสี่เห็นไหมสามสี่อย่างนั้นเลยคนดูสามสี่ เห็นไหมเนี่ยเขาจะเอารีโมทไปทิ้งแล้ว
เอา
นี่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 สอง
เอา
คืนนี้ฝากติดตามนัดคืนนี้ฝากติดตาม
ฝากติดตามช่องสามสิบสี่นะ
นี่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 สามสองสามสองสามสอง
แล้วก็ช่องสามสิบสองนะแล้วก็ช่องแปดใช่ไหม
เนี่ย
ครับผม
เอ่อ
ช่องแปดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับ
แล้วก็ไอช่อง YouTube ไม่จะไปดูมันหรอกบ้าบอคอแตก ไม่มีอะไรเลยไม่มีสาระเลย YouTube ยูทูบเบอร์พวกนี้ เออแล้วฝากถึงบกแนนช่องแปดนะฮะนักข่าวคุณไม่ทำงานกันเลยมามาดูขอโทษนะคุณแนนนะ
ทำฮะตั้งแต่เช้าแล้วฮะ
คุณแนนช่องแปดคุณดูนะคุณส่ง
ทำตั้งแต่เช้าเลยฮะ
ไม่เคยครับไม่เคย
พิมพ์เองด้วยผมผมพิมพ์เองด้วย
คุณคุณส่งนักข่าวคุณมาเนี่ยมันบ้ากามกันมากเลย
ใคร ใครบ้ากามของเรา
รู้เรื่องแค่นี้แหละ ไปทำกับข้าวให้ผัวแดกกันแล้วมันดูอะไรนักหนายายตุลแกทำแกไปทำกับข้าวผัวแดกด้วยแกจะมารักอะไรเมียเมียเมียฉันยายบ้า เออ แว่นสวยจังเลยไม่ใช่เมียนี่ก็สวย เฮ้ยคุณติสามสิบสี่เลยติ้งแรงของคุณว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำม้าอยู่ไหนวะเนี่ย
แค่นี้นะ ไปทำกับข้าวแดกกันนะจ๊ะรักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ